ผมชื่อปลุกเสกครับปลุกเสกใหญ่เชยซีฟู้ด
อืม ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมา20 วันครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนไฟต์นี้
เดี๋ยวที่ค่ายมวยใหญ่เชย
อยู่ที่
ซีฟู้ด อยู่ ที่กันตัง
อ๋อแล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ฮะ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมแล้วมั้งครับที่นั่น
อ๋อ ตองพลันใจ
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันนะเนาะ
ครับ ครับพวกในค่าย
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ18ครับ
เราสูงเท่าไหร่
สูง171
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
61ครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ได้หมด
แล้ววันนี้เราเจอกับหนองคาย
ครับ ครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่ครับ
แล้วได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามาปะ
ได้ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
ไม่เข้าครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
เตะอย่างเดียว
ก็ไปตามสไตล์เราว่างั้นเถอะเนาะ
ครับ ครับไปตามสไตล์
อย่างก่อนปิดโควิดนี่เราต่อยไว้ที่ไหน
ต่อยที่อ้อมน้อย
อ๋อไฟต์นั้นไฟต์สุดแล้ววันนั้นเจอใคร
ครับ เจอกับเพชรดำ
เป็นไง
เสมอ
อ๋อเสมอเข้ามาแล้ววันนี้เพชรดำถอนเลยเอาหนองคายมาแทน
ครับ ครับ
มีปัญหาไหม
ไม่ครับ
สำหรับเรา
ไม่ครับ
คือได้หมด
ครับได้หมด
ขอให้ได้ต่อยว่างั้นเถอะเนาะ
ครับ
เพราะเราก็หยุดไปหลายเดือนเลย
ครับ
แต่เราได้ซ้อมอยู่ตลอดเวลาปะ
เพิ่งมาซ้อม20 วันแล้ว
อ๋อก็เร่ง 20 วันเลย
ครับ ครับ
เรื่องร่างกายไม่มีปัญหาเต็มร้อย
ไม่มี ครับเต็มร้อย
ไฟต์นี้เราปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
60 61ครับ
เมื่อกี้ชั่งแล้วเป็นไงบ้าง
ผ่านแล้ว
ผ่านเลยมาพอดีใช่ไหม
ครับ ครับ
โอเคฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้นะ
ขอกำลังใจให้ผมหน่อย
เต็มที่แน่นอนนะ
เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคครับผมขอบคุณมากน้องชาย
ครับ